ครูขา มันมีคำที่หนูไม่รู้จักด้วยอะค่ะ
คำว่าอะไรเหรอจ๊ะ
คำว่า E C O Eco Eco Factory อะค่ะ
อืมเพื่อนลองหาคำศัพท์ดูสิจ๊ะมันแปลว่าอะไร
อืม คำว่า eco เฉยๆ มันไม่มีอะค่ะ
แล้วเพื่อนคิดว่าคำว่า eco เนี่ยมันน่าจะย่อมาจากคำว่าอะไรล่ะคะ
อืม ย่อมาจากคำว่า economy กับคำว่า e- ecology ค่ะ
จ้ะงั้นลองแปลดูสิคะว่าสองคำนี้มันแปลว่าอะไรบ้าง
คำว่า economy แปลว่าเศรษฐกิจค่ะ ส่วนคำว่า ecology แปลว่า นิเวศวิทยาค่ะ
อืมแล้ว factory ล่ะแปลว่าอะไร
อืม เฮ้ย จำได้แล้วค่ะ คุณครูเคยสอนแล้วค่ะ Factory ก็แปลว่า โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
พอมารวมกันก็จะแปลว่าโรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศไงล่ะคะ
อ๋อ โรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เออ แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ
อืมก็ Eco Fatory หรือโรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศหรือจะเรียกว่าโรงงานสีเขียวก็ได้นะ
งั้นก็แสดงว่าอย่างนี้ แถวบ้านเราก็ไม่ได้เป็นสิคะ เพราะว่าไม่เห็นมีโรงงานไหนทาสีเขียวเลย
อืมใช่หรอกคำว่าโรงงานสีเขียวไม่ได้หมายความว่าโรงงานนั้นน่ะทาสีเขียวนะจ๊ะแต่หมายถึงว่าเป็นโรงงานที่ประกอบกิจการด้วยความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรับผิดชอบต่อสังคมทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กรต่างหากล่ะจ๊ะ
แล้วโรงงานเขาต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ ถึงจะเป็นแบบนั้นได้
หลักสำคัญเลยนะคะก็อย่างเช่นลดปริมาณวัตถุดิบในการผลิตลงมีการใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่ามากที่สุดเลยจ้ะบางอย่างเนี่ยนะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้มีขยะทิ้งให้น้อยลงไงล่ะจ๊ะมีการกำจัดน้ำเสียก่อนที่จะทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมลดมลภาวะต่างๆพวกเสียงดังๆกลิ่นเหม็นๆเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้อยู่อย่างมีความสุขไงล่ะคะ
อ๋อ โรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แล้วโรงงานอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเลยล่ะค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เราต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกก่อน แล้วถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญด้วยนะคะ
โห
อย่างเงี้ยเข้าใจก็ทำการบ้านต่อได้แล้วสินะคะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ
สงสัยอ่ะจะต้องได้คะแนนเต็มแน่ๆเลยใช่ไหมคะเพื่อน
ไม่รู้สิคะ ของอย่างนี้ก็อยู่กับคุณครูแล้วล่ะค่ะ
เข้าใจตอบนะเราเนี่ย <laughs> ทำต่อเลยดีกว่าจ้ะ
ค่ะ
Eco Fatory ก้าวแรกของเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
บ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน